สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับ Toyota Hilux Tiger D4D นะคะ เป็นรถกระบะปี 03 ค่ะคันนี้ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ อึดถึกทนใช้งานดีค่ะ มี Airbag มี ABS นะคะ เป็นตัว top สุดในรุ่นค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีนะคะ แน่นๆ ประหยัดด้วยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้ ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกตินะคะ แม็กสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนเลยนะคะ สีสันตามรูปค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะทุกท่าน รถทรงสวยๆอยู่นะคะ ก็ใช้งานกันได้ปกติภายในค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ ราคาคันนี้นะคะตั้งไว้ที่ 138,000 บาทค่ะ จะซื้อสดก็ได้หรือจะซื้อผ่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ด้วยค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้นะคะ เพียงท่านวางเงินดาวน์ 20,000 บาทรับรถไปได้เลยค่ะ สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองก่อนนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลยด้วยค่ะ เพราะแอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ